Cafe Lion HD ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาไลฟ์สดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของข้าวสากนะครับ ที่จะพาชาวนาขายข้าวนะครับในโครงการนี้นะครับ ก็ยังไม่มีคนเข้ามารับชมนะฮะ ก็เป็นไลฟ์สดนะฮะอันนี้ได้มาอีกเจ้าอีกเจ้าหนึ่งของชาวนานะครับ เป็นเกษตรข้าวอินทรีย์นะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับ ที่มาก็เขาจะแพ็คมาประมาณนี้ นะฮะ นี่นะครับ เป็นข้าวที่หนึ่งเกษตรอินทรีย์นะครับ เป็นข้าวอินทรีย์เลย นี่นะฮะ ก็จะมีทำตราของเขามีเบอร์โทรนะครับ อันนี้แพ็คละห้ากิโลนะครับ นี่นะครับข้าวอินทรีย์เจ้านี้เขาขอราคาอยู่ที่ สามสิบห้าบาทต่อกิโลนะครับ ข้าวอินทรีย์นะครับไม่มีสารเคมีหรือออร์แกนิกข้าวออร์แกนิกนะครับ ก็ผมก็สอบถามแล้วว่าเขาทำกี่ไร่นะครับ เมื่อเช้านี้นะครับก็บอกว่าทำอยู่สิบสี่ไร่เป็นข้าวอินทรีย์นะครับ ก็ถามว่าผลประกอบการได้ประมาณกี่ตัน ที่แจ้งมานะครับบอกว่าข้าวไม่ไม่ดีปีนี้นะครับก็อยู่ประมาณได้สามตันนะครับเก็บไว้กินเองนะครับเก็บไว้กินเองก็ได้มาขายอยู่ประมาณหนึ่งตันหนึ่งตันถ้าสีออกมาเป็นข้าวก็จะได้อยู่ประมาณห้าร้อยโลนะครับต่ำกว่าห้าร้อยโลนิดหนึ่ง ถ้าเป็นข้าวอินทรีย์อยู่ลักษณะนี้นะครับ ก็เขาขออยู่ที่สามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะฮะข้าวอินทรีย์ ในชุดนี้นะครับเป็นข้าวขาวอินทรีย์นะครับ ส่วนชุดนี้นะครับ อันนี้เป็นข้าว ทั่วไปนะครับของมะลิหอมของสุรินทร์ที่ของจอมพระนะครับที่เรา ไลฟ์สดเมื่อวานนี้นะครับก็ยี่สิบห้าบาทนะครับก็ขอบคุณเพื่อนสมาชิกนะครับที่สั่งมานะครับ คุณโอชินน่าจะเป็นคุณโอชินนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะครับในกิโลละยี่สิบห้าบาท นะครับ ได้สั่งมาแล้วก็ทำการจัดส่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ในในวันนี้นะครับ เป็นข้าว คัดพิเศษที่หนึ่งของมะลิของสุรินทร์นะครับของอำเภอจอมพระนะครับ อยู่ที่ยี่สิบห้าบาทต่อกิโลนะครับไม่รวมค่าส่งนะฮะ ก็ ก็อยู่ประมาณนี้ข้าวสวยมากนะครับเม็ดสวยมากก็คือเป็นข้าวคัดพิเศษยี่สิบห้าบาท ต่อกิโลนะครับไม่รวมค่าส่ง ในตรงนี้อันนี้ก็เหมือนกันนะครับสามสิบห้าบาทนี่ข้าวอินทรีย์ตัวนี้นะครับ ก็คือข้าวออร์แกนิกนะครับ สิบสี่ ไร่ทำได้อยู่ สาม ตันเองนะครับ สิบสี่ ไร่ก็ได้อยู่ สาม ตัน ได้ขายอยู่เป็นข้าวสารจริงได้ขายอยู่ประมาณ ห้าร้อย โล นอกเหนือจากนั้นเขาก็เก็บไว้กินเองที่บ้าน นะฮะ ในส่วนตรงนี้ ก็จะมี ในโครงการอีกชุดหนึ่งนะครับ จากการขายข้าวในครั้งนี้นะครับ ได้อะไรมาบ้างนะครับ ก็ได้คำว่าโครงการช่วยเหลือยามยากนะครับ นี่นี่เห็นข้าวสารที่เรียงไว้เป็นกระสอบอยู่อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ข้าวสารชุดนี้เป็นข้าวสาร เอ่อได้รับการบริจาคมาจากคุณอรวรรณสุขสมบุญนะครับ กับคุณสิริพัฒน์นะครับ เป็นจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ ที่ บริจาคมาช่วยเหลือเกี่ยวกับโครงการช่วยเหลือยามยากก็คือเทข้าวสาร ให้มาตักทานกันนะครับ คนที่ยากจริงนะครับ คือเงินหมดมือนะครับ ก็มาตักทานได้ นะครับในส่วนตรงนี้ผมก็จะแบ่งไปที่หน้าร้าน Cafe Lion ที่อยู่ตรงข้าม ในโรบินสันนะครับ ที่อยู่ในเมืองตรงข้ามปั๊ม นะครับ ของคุณโจ้สุรินทร์ทีวีไป สามสิบห้า กิโลเพื่อไปเทเป็น โครงการนำร่องเริ่มนะครับ ที่หน้า Cafe Lion บริเวณ โรบินสันนะครับตรงข้ามโรบินสันนะครับ ของสุรินทร์นะครับ ก็อยู่ตรงนี้ หนึ่งชุดนะครับ ของคุณอรวรรณสุขสมบุญนะครับ ก็แบ่งไป สามสิบห้า กิโล ยี่สิบ กิโลก็แบ่งให้คุณยายที่เราเคยเห็นในสื่อที่เราทำบ่อยๆ เดี๋ยวผมจะ เอาข้าวสารชุดนี้ เอาไปส่งที่บ้านคุณยายนะครับ ยี่สิบ กิโลนะครับ สามสิบ สามสิบห้า กิโลนี้ไปที่ จุดเริ่มโครงการที่หน้า Cafe Lion ในส่วนที่เหลือตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นอยู่หน้าร้านของเรานะครับ ที่บริจาคเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ในโครงการช่วยเหลือยามยาก ส่วนพาชาวนา ขายข้าวก็อยู่นี่นะครับ ในในชุดส่วนของตรงนี้ นะครับ ก็ ช่วยเหลือคนละถุงสองถุงก็ไม่น่าจะลำบากนะครับ เพราะทุกคนก็ต้องทานข้าวนะครับ ในราคาเลือกเอานะครับ ข้าวออร์แกนิก กิโลละ สามสิบห้า บาทนะครับ กับข้าวปกติธรรมดาทั่วไปนะครับ ที่เป็นที่หนึ่งพิเศษคัดพิเศษ ข้าวหอมมะลิของจังหวัดสุรินทร์นะครับ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ นำร่องไปเมื่อวานก็นำร่องได้อยู่จริงๆได้อยู่ร้อยเมื่อวานที่ผมโพสต์ไปก็ได้อยู่ร้อยห้าสิบ ห้ากิโลนะครับ ก็ในส่วนของ ข้าว ออร์แกนิกหรือข้าวอินทรีย์นะครับในส่วนของ ห้าตันที่ผมพูดไว้นะครับก็คือหมดไปแล้วนะครับอันนี้เริ่มชุดของ เกษตรกรรายใหม่นะครับ ในห้าตันนี้หมดไปแล้วนะครับนี่คือเริ่มชุดของเกษตรกรคนใหม่ เอ่อเจ้านี้มีอยู่ห้าร้อยโลนะครับ เขาก็จะแพ็คซีลมาแบบนี้เลยนะครับ ก็ถุงหนานะครับหนาหนาหนาพอประมาณ นี่นะครับตกถุงละห้ากิโลนะครับ ก็อย่างที่เพลงคุณสิงห์กลิ่นอักษรนะครับได้แต่งไว้ คนละถุงสองถุงช่วยกันซับ น้ำตานะครับก็เป็นไปได้นะครับคนละถุงสองถุงก็ทุกท่านก็ บางท่านก็อาจจะผลิตข้าวทานเองได้ที่บ้านบางท่านก็ต้องซื้อนะครับตรงนี้ผมคิดว่าราคานี้ไม่แพงนะครับ ก็นี่คือโครงการของเราที่นี่นะครับในส่วนของงานคลิปต่างๆที่จะนำเสนอนะครับเราก็จะนำเสนอไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆมันก็ถือว่าเยอะนะครับในงานของคลิป ที่มีออกมานำในสื่อนะครับ ฉะนั้นถ้าจะมามองอีกมุมหนึ่งนะครับในเรื่องของ โลกเราเป็นอะไรไปแล้วนะครับในส่วนของส่วนใหญ่ก็จะเป็นลมทอร์นาโดนะครับที่เข้าแต่ละพื้นที่แล้วก็ฝนตกน้ำท่วมนะครับอย่างรุนแรงนะครับแต่ละพื้นที่ ในมุมมองอย่างที่ผมเคยพูดมาแล้วนะครับในส่วนของที่นักวิทยาศาสตร์นะครับมาร์กไว้อยู่ที่ สี่สิบ องศานะครับ สี่สิบ องศาตอนนี้เคลื่อนตัวมาเหลืออยู่ผมจาก สองเดือนที่แล้วนะครับที่เคยนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องนี้ เอ่อเขาจะเดินทางขั้วแม่เหล็กนะครับทางตอนเหนือนะครับ จะเดินทางอยู่ประมาณห้าไมล์ห้าไมล์กว่าๆนิดหน่อยนะครับต่อกิโล นะครับฉะนั้นก็จะเหลือจริงๆก็เหลืออยู่ประมาณเจ็ดสิบไมล์นะครับที่จะถึงจุด mark ที่นักวิทยาศาสตร์ได้ mark ไว้ว่ามีโอกาสที่จะเกิด pole shift นะครับเกิดขึ้นก็คือสนามแม่เหล็กสลับขั้วนะฮะ ฉะนั้นเราจะสังเกตได้เห็นได้ว่ามีลมแรงกรรโชก อย่างหนักทอร์นาโดเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ทั่วโลกนะครับ ตรงนี้ ก็เป็นจุดให้เราสังเกตได้นะครับ ทีนี้ก็จะมาถามว่าถ้าเกิดโพชิตมันจะเป็นยังไงนะครับ ในส่วนตรงนี้เป็นการคาดเดาของนักวิทยาศาสตร์นะครับ ว่าจะมีการพลิกหรือเปล่า ถ้าพลิกก็เหมือนมีการสลับขั้วนะครับ ก็จะมีการหยุดหมุนใน ช่วงหนึ่งนะครับ ค่อยๆหยุดหมุนนะครับ ถ้าจะหยุดหมุนเลยเนี่ยเราคงกระเด็นไปนอกโลกกันหมดนะครับ การหยุดหมุนของโลก เพราะว่าอย่าลืมว่าโลกเอ่อถ้าคำนวณออกมานะครับ เส้นรอบวงนี้ก็จะอยู่ประมาณ สี่หมื่น กิโลเมตรนะฮะ สี่หมื่น กิโลเมตร ถ้าหารออกเป็น ยี่สิบสี่ ก็จะอยู่ตกอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถ้าหยุดก็คือกระเด็นกันแน่นอนนะฮะ ถ้าโลกหยุดหมุนก็กระเด็นกันแน่นอนนะครับ อาจจะมีการค่อยๆ เอ่อ เคลื่อนตัวหยุดนะฮะ คือ หยุดการเคลื่อนตัวนะครับ ไปช้าๆ ก็ตรงนี้ก็เราก็ต้องเฝ้าสังเกตการณ์เพราะจริงๆในส่วนมากนะครับ ก็สื่อส่วนมากก็ไม่ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องโพชิต สักเท่าไหร่นะครับ แต่ตอนนี้โลกเราแกนเอียงไปที่ นะครับ เกือบ สี่สิบ องศาแล้วขาดอีกประมาณ เจ็ดสิบ ไมล์นะฮะ ก็คือไม่ไม่นานมากนะครับ เจ็ดสิบ ไมล์อยู่ปฏิกิริยาการเร่งเร้าอยู่ประมาณไหนก็ ก็ต้องเฝ้าสังเกตต้องเฝ้าดูกันนะครับ ว่า ในส่วนของ สี่สิบ ไมล์เนี่ยมันมีโอกาสพลิกไหม หรือมันจะเป็นอย่างนั้นไปตลอดหรือจะเคลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ มันคือบทสันนิษฐานการคาดการณ์ไว้เฉยๆนะครับ ในส่วนของส่วนตัวของผู้นำเสนอก็จะมองว่าเป็นลักษณะนี้ก็เป็นการคาดการณ์นะครับ ซึ่งความจริงก็ยังไม่มีใครได้ประสบนะฮะ เพราะฉะนั้นคำว่าวิทยาศาสตร์ต้องเจอก่อนแล้วก็เพิ่ง จะเอามาอธิบายกันจะไปคาดการณ์หรือไปกำหนดที่แน่นอนนั้นเป็นไปไม่ได้นะครับ ก็ชมวันนี้ก็เหมือนก็นั่งคุยกันนะครับ นั่งวิเคราะห์กันนะครับ ในเรื่องของข้าวนะครับ ก็สุดแล้วแต่ท่านจะเลือกซื้อเอานะครับ ก็จะมีข้าวออร์แกนิกกับข้าวธรรมดานะครับ ที่เป็นที่หนึ่งคัดพิเศษ นะฮะ ก็คุยเรื่องโลก โลกก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เป็นการคาดเดานะครับ สี่สิบ องศาว่าจะ แกน แกนโลกจะพลิกไหมนะครับ แต่จากการสังเกตมานะครับ ก็คือ ลมแรงนะครับ ลมแรงแต่ละพื้นที่ลมแรงจริงนะครับ ลม ลมกันโชกแรงมากไม่ว่าบราซิลหรือในพื้นที่ของสหรัฐอเมริกาบางส่วน นะฮะ ก็ท่านก็ลองเอาไปคิดวิเคราะห์กันดูนะครับ เพราะว่าจริงแต่ละคนที่ติดตามเรื่องภัยพิบัตินะครับ ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ นี้นะฮะว่า เมื่อไหร่มันจะถึง สี่สิบ องศา ถ้าถึง สี่สิบ องศา การเอียงอยู่ที่ สี่สิบ องศาแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ โลกเราจะเป็นอย่างไร ในสื่อต่างๆก็ไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าไหร่นะครับ ในเรื่องของ เอ่อโพชิตนะครับ แต่ทีเนี้ยเรา เดินมาเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติ ผมคิดว่าตรงนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก ในเรื่องของ สี่สิบ องศานะครับ ไม่ได้พูดให้ท่านตื่นตระหนกนะครับ ให้ท่านตระหนักนะครับ ตระหนักรู้เรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับ ไม่มีใคร เอ่อคาดการณ์ได้แม่นยำนะครับ ไม่ว่าในเรื่องของเอ่อเหตุการณ์ต่อไปอาจจะเกิดแผ่นดินไหวอย่างหนักภูเขาไฟปะทุ หลายๆลูกนะครับ ปกติทุกวันก็ปะทุอยู่แล้ว ไม่ว่าที่สเปนนะครับปะทุตลอดเลยนะครับ ลาปามา นี่นะครับปะทุยังปะทุกันอยู่นะครับ ก็ลองวิเคราะห์กันดู นะครับ ในภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้น นี่คือบรรยากาศของร้านเรานะครับ ทางเข้าอาจจะ เล็กนิดหนึ่งนะครับ มองเป็นอย่างนี้เลย ป่าป่าอยู่อยู่แบบป่าป่านะครับ ส่วนเห็นอยู่นี่นะครับ นี่คือต้นกาแฟนะครับ นี่ต้นกาแฟ ต้นกาแฟจะสูงเอ่อเป็นซุ้มอย่างนี้เลยครับ ซุ้มเราจะทำเป็นซุ้มซุ้มทางเข้าเป็นต้นกาแฟนะครับ ก็จะเป็นมีดอกมีอะไรแล้ว ช่วงนี้ก็จะผลิดอกออกมา ให้ชมบรรยากาศ อยู่ประมาณนี้นะครับ แต่จริงๆอยู่ติดถนนนะครับ มองเหมือนป่าป่าอยู่อย่างเงี้ยติดถนนใหญ่เลย ก็ต้องมาตามดูเรื่องนี้ต่อไปนะครับ ว่าโลกจะเป็นยังไง ในส่วนของคลิปต่างๆ ไม่ว่านี้บางทีก็ติดเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์ต่างๆ เกิดขึ้นบ้างนะครับ ในบางคลิป ส่วนการที่จะเราจะมานั่งอธิบายว่า น้ำท่วมนะครับ เป็นยังไง เหมือนนั่งมโนไปก็คงจะ ที่ว่าผมทำคลิปทำไมมีแต่เสียงซาวเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง ในเมื่อเห็นแล้วว่าน้ำท่วม ผมจะไปบอกนั่งอธิบายนั่งมโนคงไม่เป็นไปไม่ได้นะครับ ก็ให้เห็นว่าบริเวณนี้ประเทศนี้เกิดน้ำท่วมนะครับ ส่วนบริเวณพื้นภาคนี้ตอนนี้โดนทอร์นาโดนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คงจะเล่าเป็นตัวหนังสือไปนิดหน่อยนำเรื่องนะครับ แล้วก็ลองไปวิเคราะห์กันนะครับ ไปดูไปชมแล้วก็วิเคราะห์กันนะครับ ในส่วนของเอ่อขั้วแม่เหล็กผมก็บอกแล้วนะครับ เหลืออีกอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ องศา เจ็ดสิบ ไมล์นะครับ จะถึง สี่สิบ องศาที่นักวิทยาศาสตร์ mark ไว้ว่ามีโอกาสที่จะเกิด pole shift นะฮะ ก็ยังในส่วนของหนึ่งก็ได้อีกอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในเรื่องของทางด้านจิตใจก็เร่งสร้างความดีกันนะครับ สร้างความดีความดีคืออะไรก็คือบุญนะครับ ความดีก็คือบุญนะครับ ในความหมาย ก็คือไม่ไปเบียดเบียนใครนะครับ ก็ศีลห้าก็พร้อมด้วยศีลนะครับ แล้วก็สมาธินะฮะในส่วนของการแบ่งปันก็คือการแบ่งทาน การให้ทาน การแบ่งปันซึ่งกันและกันนี่นะฮะในส่วนของที่เรียกว่าบุญหรือความดีนะครับ ศีลก็ศีลห้านะครับ ให้ครบนะครับ ขาดบ้างเกินบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเราเป็นปุถุชนธรรมดานะครับ ก็ถือไปนับเอ่อเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ที่การไม่ไปละเมิดกับใครนะฮะในบทของศีลกฎบังคับ ข้อหนึ่งที่เป็นในเรื่องของบุญในเรื่องของความดีนะครับ ในส่วนของเรื่องสมาธิต่างๆ สมาธิที่ตั้งมั่นเกิดขึ้นนะฮะเพื่อเข้าไปเรียนรู้ในเรื่องของวิปัสสนาก็คือการวิเคราะห์คิดวิเคราะห์พิจารณาต่างๆนะครับ ฉะนั้นผมจะบอกในเรื่องหนึ่งในการเข้าสู่เส้นทางก็คือการละสังละขันธ์ห้านะครับ ในส่วนของการละขันธ์ห้าก็มีอะไรก็มีถ้าเราน้อมรำลึกถึงความตายเป็นเบื้องต้นแล้วนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเริ่มละกันไปเองนะครับ ไม่ว่าความโกรธความโลภความหลงนะครับ มันก็จะเริ่มคลายหายจากในหัวใจของเรานะฮะก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ารับชมคลิปนะครับ แล้วรับชมการไลฟ์สดนะครับ ก็ขอบคุณครับที่เข้ารับชมครับอันนี้ให้ชมบรรยากาศร้านนิดหนึ่งนะฮะอยู่ประมาณนี้นะครับ